สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอดีบอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี คู่แข่งในเกมนัดสุดท้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอล AFC U17 เอเชียนคัพ 2025 เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเปลี่ยนอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมจากโอโซนเอเชียตะวันออก โดยพวกเขามีผลงานในการลงเล่นในรายการ AFC U17 Asian Cup พวกเขาร่วมแข่งขันไปทั้งหมด 14 ครั้ง และเคยคว้าแชมป์มาได้ 2 ครั้งในปี 1992 และปี 2004 ส่วนผลงานในครั้งล่าสุด ทีมชาติจีนในรุ่นอายุนี้นั้นได้ลงเล่นในรายการนี้คือในปี 2023 ที่ลงแข่งกันที่ประเทศไทย โดยพวกเขานั้นจบลงด้วยการตกรอบแบ่งกลุ่ม ด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม C จากผลงานเสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนผลงานในรายการอื่นนั้นเคยเข้ารอบไปเล่นฟีฟ่าเวิลด์คัพรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีถึง 6 ครั้ง และทำผลงานได้ดีที่สุดด้วยการทะลุเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในปี 1985 และในปี 2005 โดยนั่นคือครั้งสุดท้ายของพวกเขาที่ได้ลงเล่นในรายการนี้ และตกรอบด้วยการแพ้ตุรกีขาดลอยถึง 5-1 โดยทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ใช้บริการเฮดโค้ชคือเคนอิจิ อุเอมุระ กุนซือวัย 50 ปีชาวญี่ปุ่นเป็นคนคุมทีม เจ้าตัวเป็นกุนซือประสบการณ์สูงที่เคยทำงานด้านโค้ชมาตั้งแต่ปี 2009 โดยการเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมโรโซคุมาโตะ ก่อนจะย้ายไปเป็นผู้ช่วยโค้ชที่สโมสรคามาทามาเรซานุกิในปี 2013 ก่อนตัวเขานั้นจะถูกดันขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชของทีมคามาทามาเรซานุกิในปี 2019 ทำได้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นในฐานะเฮดโค้ชเขาออกไปหาประสบการณ์ใหม่ที่จีน ไปรับงานระดับเยาวชนกับทีม U19 ของทีมอู่ฮั่นทรีทาวน์ในปี 2023 ก่อนจะถูกดันขึ้นไปเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติจีนรุ่นเยาวชนในรุ่นอายุ 17 ปีในปี 2024 จนถึงปัจจุบัน โดยสถิติในการคุมทีมชาติจีนนั้น เขาคุมทีมทั้งหมด 9 นัด แบ่งเป็นชนะ 2 นัด และแพ้ไป 7 นัด ยิงได้ 11 เสียไป 21 ประตู โดยเขานั้นมักเลือกใช้ระบบ 4-3-3 เป็นหลัก เป็นฟุตบอลที่เน้นเกมบิวอัพจากแดนหลัง แล้วต่อบอลเซตบอลขึ้นไปแดนหน้า โดยจะโจมตีทางริมเส้นเป็นหลัก และจุดเด่นในทีมชุดนี้อย่างหนึ่งคือการเล่นแบบไม่มีบอล การเล่นเพรสซิ่ง การไล่บีบคู่ต่อสู้แดนบนตามสไตล์ของโค้ชที่มาจากญี่ปุ่นเลยสำหรับในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติจีนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนั้นมีทั้งหมด 23 คน ไล่ไปตั้งแต่ผู้รักษาประตู 3 คน นั่นก็คือหมายเลข 1 อ้าวลี่ผู้รักษาประตูวัย 16 ปีจากสโมสรเทียนจินจินเหมือนไทเกอร์ ในสุดๆของจีน เจ้าตัวสูง 183 เซนติเมตรและเป็นมือสองของทีมชุดนี้ แต่ว่าเจ้าตัวนั้นยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้เลยแม้แต่นัดเดียว มากันที่หมายเลข 13 อี้เหอซานลียามูผู้รักษาประตูวัย 16 ปีจากสโมสรซานตงไทซานในลีกสูงสุดของจีน เขาเป็นผู้รักษาประตูสูง 187 เซนติเมตร เป็นมือหนึ่งของทีมชุดนี้ และเคยลงเล่นให้กับทีมในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 5 นัด โดยเขานั้นชนะ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด เสียไป 7 ประตูเก็บได้ 1 คลีนชีท และได้ลงเล่นครบทั้ง 2 นัดใน AFC U17 ที่ผ่านมาในปี 2023 นั้น เคยได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ U17 ของสมาคมฟุตบอลจีนด้วย จุดเด่นของเขาคือการบิวอัพและการวางบอลยาวที่ค่อนข้างแม่นยำ แต่ว่าเขานั้นก็มีช็อตพลาดในการเล่น sweeper goalkeeper จนเป็นที่มาในการเสียประตูให้กับซาอุดิอาระเบีย 1 ประตูด้วย ผู้รักษาประตูสุดท้ายคือหมายเลข 20 เว่ยเต๋อเหลียงผู้รักษาประตูวัย 16 ปีจากสโมสรหูเป่ยไอสตาร์ในลีกดิวิชั่น 3 ของจีน เจ้าตัวเป็นผู้รักษาประตูที่สูงถึง 192 เซนติเมตร เป็นมือสามของทีมชุดนี้ และยังไม่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุนี้เลยแม้แต่นัดเดียว เจ้าตัวนั้นมีจุดเด่นที่การยืนตำแหน่งและการตัดบอลลูกกลางอากาศ มาต่อกันที่กองหลังกันบ้าง มีทั้งหมด 8 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 2 เจียงจือฉิน แบ็คขวาวัย 17 ปี โดยลงเล่นให้กับสโมสรกวางตุ้ง GC Power ในลีกรองของจีน เขาเป็นนักเตะสูง 175 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 4 นัด พาทีมชนะ 2 นัด และแพ้ไป 2 นัด และได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองครึ่งชั่วโมงท้ายในเกมประเดิมสนาม ในเกมที่แพ้ซาอุดิอาระเบีย 2-1 จุดเด่นของเขาคือการหุบมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กและการเล่นเป็น invert full back ด้านข้าง มาต่อกันที่หมายเลข 3 เหวินจ้านหลิน แบ็กซ้ายวัย 16 ปี โดยเขาลงเล่นสโมสรเหมยโจฮักกา FC ในลีกสูงสุดของจีน โดยจะมีชื่อเล่นในทีมรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีของสโมสร เขาสูง 181 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 3 นัด พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดยนัดที่แพ้คือการลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมประเดิมสนามที่แพ้กับซาอุดิอาระเบีย 2-1 จุดเด่นของเขาคือ balance ในการเล่นเกมรับและเกมรุก มากันที่หมายเลข 4 เอลินิซาโลมานเซนเตอร์แบ็กวัย 16 ปีจากสโมสรเอเวอร์แกรนด์ฟุตบอลสคูลที่เยาวชนของกวางโจวเอเวอร์แกรนด์อดีตทีมดังในประเทศจีนที่เพิ่งยุบสโมสรไป เขาเป็นนักเตะสูง 186 เซนติเมตร เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมชาติจีนรุ่นอายุนี้ โดยลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีไปทั้งหมด 5 นัด ชนะ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด โดยเจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริง 90 นาทีเต็มทั้ง 2 เกมเลย จุดเด่นของเขาคือความแข็งแกร่งและการเล่นลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม มาต่อที่หมายเลข 5 ซุนเทียนยู่เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมวัย 16 ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรหูเป่ยไอสตาร์ในลีกดิวิชั่น 3 ของจีน โดยเพิ่งจะถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในปีนี้เป็นปีแรก เขาเป็นนักเตะสูง 181 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 2 นัด โดยเป็นเกม AFC U17 ทั้ง 2 นัดที่ผ่านมาเลย โดยเขานั้นสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็ก และจุดเด่นของเขาคือเป็นผู้นำในแผงเกมรับ และเล่นเกมรับได้อย่างดุดัน สกัดบอลได้อย่างแม่นยำ และบิวอัพจากแดนหลังได้อย่างยอดเยี่ยม มากันที่หมายเลข 6 หลีซัวฉีเซนเตอร์แบ็กวัย 16 ปี โดยเขาลงเล่นสโมสรเยาวชนของเทียนจินจินเหมือนไทเกอร์ในที่สูงสุดของประเทศจีน โดยเขาเป็นนักเตะสูง 190 เซนติเมตร และเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่สูงที่สุดของทีมชุดนี้ เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 1 นัด เป็นตัวสำรองนาทีสุดท้ายในเกมล่าสุดที่แพ้อุซเบกิสถาน 2-1 จุดเด่นของเขาคือการรับมือการป้องกันลูกกาอากาศที่ยอดเยี่ยม มากันที่หมายเลข 11 หวังอี้ แบ็คขวาวัย 17 ปีจากโรงเรียนกีฬาฟุตบอลสโมสรซานดงไทซานในที่สูงสุดของประเทศจีน โดยเขาเป็นนักเตะที่สูง 172 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 4 นัด ทำได้ 1 ประตู พาทีมชนะ 1 นัด และแพ้ไป 3 นัด โดยลงเล่นเป็นแบ็คขวาตัวจริงใน 2 เกมแรก ที่แพ้ทั้งซาอุดิอาระเบียและอุซเบกิสถาน ส่วนเกมที่เขาทำประตูได้นั้นเป็นเกมอุ่นเครื่องในปี 2024 ที่เอาชนะอุซเบกิสถาน 2-1 โดยเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา และแบ็กซ้ายแบ็กขวา จุดเด่นของเขาคือการเติมเกมรุกทางริมเส้นที่ดุดัน มากันที่หมายเลข 12 หวังเกิงลุย แบ็กซ้ายวัย 16 ปีจากสโมสรเอเวอร์แกนฟุตบอลสคูลที่เยาวชนของกวางโจวเอเวอร์แกนอดีตทีมดังในประเทศจีน เขาเป็นนักเตะสูง 171 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 4 นัดชนะ 1 นัดและแพ้ไป 3 นัด และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 2 เกม ที่แพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียและอุซเบกิสถาน โดยนัดแรกนั้นลงเล่นเป็นกองกลาง และนัดที่ 2 ลงเล่นเป็นแบ็กซ้าย จุดเด่นของเขาคือการเล่นเป็น invert fullback มากันที่กองหลังคนสุดท้ายคือหมายเลข 15 หลีชีเต่าเซนเตอร์แบ็กวัย 17 ปีจากสโมสรกวางตุ้ง GC Power ในลีกรองของประเทศจีน เขาเป็นนักเตะสูง 189 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 3 นัด ชนะ 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด โดยในรายการ AFC U17 ในครั้งนี้นั้น เขายังไม่ได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมเลยแม้แต่นาทีเดียว มากันที่กองกลางมีทั้งหมด 6 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 8 หลิวเจียเลอร์กองกลางวัย 17 ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรเอเวอร์แกนฟุตบอลสคูลทีมเยาวชนของกวางโจวเอเวอร์แกน อดีตทีมดังในประเทศจีน เขาเป็นนักเตะสูง 181 เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไป 5 นัดทำไป 1 แอสซิสต์พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในทั้ง 2 เกมแรก ที่แพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียและอุซเบกิสถาน ส่วนนัดที่ทำแอสซิสต์นั้น เขาทำแอสซิสต์ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะอุซเบกิสถาน 2-1 ในปี 2024 ที่ผ่านมา จุดเด่นของเขาคือการคุมจังหวะแดนกลาง การทำบอลแดนกลาง และการวางบอลยาวตักข้ามแดนหลังที่เขาทำได้ดี มากันที่หมายเลข 14 เหยาจุนยู่ กองกลางวัย 17 ปี ลงเล่นกับสโมสรกีฬาฟุตบอลซานตงไทซานในที่สุดของจีน เขาเป็นนักเตะสูง 170 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมในรุ่นอายุนี้ทั้งหมด 3 นัด พาทีมชนะ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยได้ลงเล่นเป็นตัวจริง 60 นาที ในเกมประเดิมสนามที่แพ้ซาอุดิอาระเบีย 2-1 เขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางตัวรุกได้ด้วย เขามีจุดเด่นที่ความขยันในการไล่บี้ไล่บีบบอลแดนกลาง มากันที่หมายเลข 19 หยานยูเจ๋อกองกลางวัย 17 ปี เขานั้นลงเล่นกับสโมสรโรงเรียนมัธยมปลาย SCNU หรือชื่อจีนหวาซือฟู่จง เขาเป็นนักเตะที่สูง 172 เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 4 นัด ชนะ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองท้ายเกมในนัดประเดิมสนามที่แพ้กับซาอุดิอาระเบียด้วยสกอร์ 2-1 มาต่อกันที่หมายเลข 21 จางเฉิงลุ่ย กองกลางวัย 17 ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรต้าเหลียน FA ทีมเยาวชนของต้าเหลียนโป FC อดีตทีมดังในจีน เขาเป็นนักเตะสูง 175 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 4 นัดทำไป 1 ประตู พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัด และในนัดประเดิมสนามที่แพ้ซาอุดิอาระเบียเจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวสำรองท้ายเกม ส่วนนัดที่ 2 นั้นได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ก็จะเป็นคนทำประตูขึ้นนำ1-0 ในเกมที่แพ้อุซเบกิสถาน 1-2 เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุกและปีกขวา จุดเด่นของเขาคือการเล่นร่วมและการสอดตัวเองเข้าไปในพื้นที่อันตรายในกรอบเขตโทษ มากันที่หมายเลข 22 เบียนยู่หลาง กองกลางตัวรุกวัย 16 ปี เขาลงเล่นกับสโมสรทีมเยาวชนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตในลีกสูงสุดของจีน โดยเขาเป็นนักเตะสูง 174 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 2 นัด เป็นตัวสำรอง 10 นาทีสุดท้ายในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะเวียดนาม 4-0 และเป็นตัวจริง 73 นาทีในเกมที่แพ้ญี่ปุ่น 1-2 เขาสามารถเล่นได้ทั้งกองกลางตัวรุก กองกลางตัวรับ และก็ปีกซ้าย มากันที่กองกลางสุดท้ายคือหมายเลข 23 หลิวปิงหลิน กองกลางตัวรับวัย 16 ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรเอเวอร์แกนฟุตบอลสคูลทีมเยาวชนของกวางโจวเอเวอร์แกน อดีตทีมดังในประเทศจีน เขาเป็นนักเตะสูง 182 เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไป 4 นัด พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัด และได้ประเดิมสนามเป็นตัวจริงในนัดประเดิมสนามในรายการทัวร์นาเมนต์นี้ทั้ง 2 เกม โดยนัดแรกลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก 90 นาทีเต็ม ส่วนนัดที่ 2 เจ้าตัวลงเล่นเป็นกองกลางตัวรับ 89 นาทีก่อนถูกไปตัวออกไป จุดเด่นของเขาคือการตัดบอลแดนกลาง และคอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้า เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ค่อนข้างดี เรามาดูในส่วนของกองหน้ากันบ้าง มีทั้งหมด 6 คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลข 7 บุญยามิน อับดุลซารามู ปีกซ้ายวัย 16 ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรเอเวอร์แกนฟุตบอลสคูลทีมเยาวชนของกวางโจวเอเวอร์แกน อดีตทีมดังในประเทศจีน กับแมตเตะสูง 183 เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไป 5 นัดทำไป 2 แอสซิสต์พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดยนัดที่เขาทำแอสซิสต์ได้คือ 2 เกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะเวียดนาม 4-0 และอุซเบกิสถาน 2-1 ส่วนในรายการ AFC U17 ทั้ง 2 นัดเขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 90 นาทีเต็มในเกมนัดแรกและเป็นตัวจริงก่อนถูกไปตัวออกไปในช่วงพักครึ่งในเกมนัดที่ 2 จุดเด่นของเขาคือ balance ในการไปกับบอลครองบอลเลี้ยงบอลได้ดีและมีทีเด็ดที่การเปิดบอลจากด้านข้าง มากันที่หมายเลข 9 เหวยเซียงซิน กองหน้าวัย 17 ปี เขาลงเล่นกับสโมสรเหมยโจวฮักกา FC ในลีกสูงสุดของจีน ได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของจีนไปแล้ว 1 นัดในฤดูกาลนี้ ส่วนในปีที่ผ่านมาลงเล่นกับสโมสรกวางตงหมิงตูในลีกดิวิชั่น 3 ของจีน โดยลงเล่นไปทั้งหมด 8 นัดทำไป 7 ประตู เจ้าตัวเป็นกองหน้าสูง 180 เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 5 นัด พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด ทำได้ 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ โดยในรายการ AFC U17 ในครั้งนี้นั้น 2 นัดที่ผ่านมา เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริง 90 นาทีเต็มทั้ง 2 นัด และทำได้ 1 ประตูในเกมที่แพ้ให้กับซาอุดิอาระเบีย 2-1 จุดเด่นของเขาคือการไล่วิ่ง pressing แดนบน การเล่นกับพื้นที่ว่างแดนหน้า การพักบอลแดนหน้า และการยิงประตูที่เฉียบคม มากันที่หมายเลข 10 อาบิบุลลา นูอาจี ปีกขวาวัย 16 ปี โดยเขาลงเล่นกับสโมสรเฉิงตูหลงเฉิงในลีกสูงสุดของจีน โดยเจ้าตัวมีชื่อเป็นตัวสำรองใน 2 นัดแรกของลีกปีนี้ ก่อนจะบินมาแข่งขันกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี เจ้าตัวเป็นนักเตะที่สูง 174 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 5 นัดทำไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 3 นัด โดยทำประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องที่แพ้กับทีมชาติญี่ปุ่น 1-2 และแอสซิสต์ในเกมที่ชนะเวียดนาม 4-0 ส่วนใน 2 นัดแรกของ AFC U17 นั้น เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงทั้ง 2 นัด โดยนัดแรกที่แพ้ซาอุดิอาระเบีย 2-1 ลงเล่นเป็นปีกขวา ส่วนนัดล่าสุดที่แพ้อุซเบกิสถาน ลงเล่นเป็นปีกซ้ายแทน จุดเด่นของเขาคือความสามารถเฉพาะตัวที่สูงมาก คล่องแคล่วว่องไว เป็นนักเตะ skill สูง จนได้ฉายา New Messi of ซินเจียง ที่ต้องระวังแบบสุดๆเลย มาที่หมายเลข 16 หยางเฉียนตง กองหน้าวัย 17 ปี โดยเขาลงเล่นสโมสรเอเวอร์แกนฟุตบอลสคูลที่เยาวชนของกวางโจวเอเวอร์แกน อดีตทีมดังในประเทศจีน เจ้าตัวเป็นนักเตะสูง 172 เซนติเมตร เคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 3 นัด พาทีมชนะ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัด โดยในรายการ AFC U17 นี้นั้น เจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวสำรองท้ายเกม ในนัดล่าสุดที่แพ้อุซเบกิสถาน 1-2 เจ้าตัวมีจุดเด่นที่ความเร็ว มากันที่หมายเลข 17 เหวยซีเจียน ตัวรุกวัย 17 ปี ลงเล่นกับสโมสรทีมเยาวชนของเจ้อเจียง FC ในที่สูงสุดของจีน เขาเป็นนักเตะสูง 180 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมในรุ่นอายุนี้ทั้งหมด 2 นัด โดยลงเล่นเป็นตัวสำรองใน 2 เกมแรกของศึกฟุตบอล AFC U17 ที่แพ้ซาอุดิอาระเบีย และอุซเบกิสถานสกอร์เดียวกัน 2-1 เรามาต่อกันที่นักเตะทีมชาติจีนคนสุดท้ายคือหมายเลข 18 หลี่เซียง กองหน้าวัย 16 ปี เขาเป็นนักเตะของสโมสรซานดงไทซานในที่สูงสุดของประเทศจีน เขาเป็นนักเตะสูง 172 เซนติเมตร และเคยลงเล่นให้กับทีมชาติในรุ่นอายุนี้ไปทั้งหมด 4 นัด พาทีมชนะ 2 นัดและแพ้ไป 2 นัด ทำได้ 2 ประตู โดย 2 ประตูที่เขาทำได้เกิดขึ้นในเกมที่เอาชนะเวียดนาม 4-0 ส่วนในรายการ AFC U17 นั้นได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่แพ้อุซเบกิสถาน 1-2 จุดเด่นของเขานั้นคือความคล่องแคล่วและว่องไว สถิติ Head to Head ในการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยชุดรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีกับทีมชาติจีน ในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนั้น พวกเขาเคยลงพบกันมาแล้ว 4 ครั้ง ในรายการเอเชียนคัพในรุ่นอายุนี้ โดยเป็นทางฝั่งของทีมชาติจีนนั้นชนะไป 2 ครั้ง และเสมอกันอีก 2 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดที่ลงสนามพบกันนั้นต้องย้อนไปไกลถึงปี 2004 ที่ลงแข่งขันกันที่ประเทศญี่ปุ่น โดยในปีนั้นเป็นปีที่ทีมชาติจีนนั้นทะลุไปถึงการเป็นแชมป์สำเร็จอีกด้วย โดยทั้ง 2 ทีมนั้นลงเจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม นัดประเดิมสนามที่ทีมชาติจีนนั้นเฉือนเอาชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ 2-1 จากประตูชัยในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 87 ส่วนอีกครั้งที่ชนะเกิดขึ้นในปี 1992 ที่จีนเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 ในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มเช่นเดียวกัน ส่วน 2 ครั้งที่เสมอกันเกิดขึ้นในปี 1985 เสมอกันด้วยสกอร์ 0-0 และปี 1996 เสมอกันไป 1-1 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติจีนในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี คู่แข่งในเกมนัดสุดท้ายของทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ในรายการ AFC U17 Asian Cup ในกลุ่ม A โดยจะแข่งขันในคืนวันพุธที่ 9 เมษายน เช้ามืดวันที่ 10 เมษายน เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตามเวลาประเทศไทย เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ